ฮัลโหล วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม แต่ไม่ใช่โอกาสพิเศษอะไรแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศวัน Christmas ดูก็เลยลองมาอยู่โรงแรมดู นี่คือโรงแรมที่เราจะมาพักวันนี้ ดูมีกระจกข้างหลังด้วย เดี๋ยวตอนเย็นมีไป Christmas dinner ด้วยที่โรงแรมเขามีไว้ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันแบบเร็วๆ ว่ามันเป็นยังไง
So let it snow, let it snow, let it snow.
หลังจากไปฟิตเนสเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยอาบน้ำเปลี่ยนชุด ดูหนาวปะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะไปกิน Christmas dinner กันที่โรงแรมมี Christmas dinner ด้วย เย้เย้เย้ Let's go ให้ดูนี่ก่อน Merry Christmas ถ้าได้อาหารของเราวันนี้เป็นแบบ traditional meal เป็นแบบ อันนี้เป็นไก่งวงมั้ง แล้วก็อันนี้เป็นกุ้งผัด อันนี้ไม่น่าจะ traditional เท่าไหร่ แล้วก็มี seafood tower แล้วก็นอกนั้นก็มีแบบเราเดินไปตักเองได้อะแบบพวกบุฟเฟ่ซีฟู้ด อันนี้เป็นมันฝรั่ง อันนี้เป็นฟัวกรา แล้วก็ติ่มซำไม่ traditional เลย น่าจะ traditional จีน อันนี้กุ้งเผา ขาดไม่ได้ ฮัลโหลทุกคน วันที่2แล้วในการมาอยู่ที่นี่ ก็วันนี้ไม่ได้ลงไปกินข้าวเช้าที่โรงแรมเลยเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมากก็เลยสั่งเป็น room service มา นี่เดี๋ยวจะ พาไปดู room service เข้ามาแล้วตกใจ ดูดิ มาเป็นแบบโต๊ะแบบเนี้ย แล้วอาหารข้างบนก็คือ นี่ American breakfast ปกติ ไปพักมาหลายโรงแรมเพิ่งจะมีโรงแรมเนี้ยที่แบบมาเป็นตู้มาเป็นโต๊ะขนาดนี้เลยอะแล้วโต๊ะตรงนี้เขาก็พับได้นะ กินแล้ว bye bye พัก ออมเล็ตแอบชิมไปแล้วนิดนึงก็คือแบบดีงาม และนี่มันฝรั่ง สีหน้าหน้าตาแต่ละอย่างดูแบบ ดูจืดชืดนะ แต่จริงๆแบบโหรสชาติโคตรเข้มข้น น้ำส้มเป็นแบบน้ำส้มคั้นสด ชอบกินน้ำส้มอยู่แล้วก็ถูกใจสิ่งนี้ กินต่อแหละ
So let it snow, let it snow, let it snow.
พร้อมแล้วเดี๋ยวจะลงไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ห้องอาหารทาคุมิกันนะ นี่ เอาสิ แล้วเราก็ถึงร้านอาหารแล้วโหยุ่งมาก ร้านอาหารชื่อร้านอาหารทาคุมิเป็นอาหารญี่ปุ่นตอนที่เรามาถึงอ่ะเขาบอกว่าครัวกำลังจะปิดแล้วค่ะ ถ้าอยากสั่งอะไรให้สั่งเลยเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วดูสิ่งที่เราสั่ง
I guess something's broken.
คือแบบ แค่ถ่ายอาหารก็ปาไปแบบ15วิแล้วอะกลัวไม่อิ่มจัด เดี๋ยวดูกันว่าจะกินหมดไหม เพราะว่าตอนนี้หิวมาก
As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
So.
เศษซาก afternoon tea จริงๆมันเป็นไดไอนะตรงเนี้ย <laughs> แต่มันไปหมดแล้วจ้า ไปดูความน่ารัก เหมือนแบบร้านหนังสืออะไรอย่างงี้ ดีงาม Thank you. ฮัลโหล หลังจากที่ตะกี้เราไปกิน afternoon tea กันมาแล้ว ก็คือขึ้นมาชดใช้กรรมต่อที่ฟิตเนส เราขึ้นมาก็คือแบบกลายเป็นว่าท้องฟ้าเป็นสีนี้ จะเห็นไหม ดูดิ สวยมาก ท้องฟ้าแบบ happy มากเห็นแบบเนี้ย เดี๋ยวไปชดใช้กรรมต่อที่ฟิตเนสก่อน bye
We go, we go, we up, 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 up. We go, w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 e. It's the fifth alive. It's the fifth alive. Have yourself a merry little Christmas now.
ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม เรามากินข้าวกันที่ห้องอาหารจีนหลงฟ่งที่โรงแรม Swissotel ตรงรัชดาตรงนี้แหละ ก็ที่นี่เมนูของเขามันมีแบบเยอะมากๆหลากหลายเลย แล้วก็ราคาของที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะ บุฟเฟ่ต์ของที่นี่จะอยู่ที่คนละ 1,288 บาทเน็ต แล้วเป็นอาหารจีนในโรงแรมที่เราสั่งได้เรื่อยๆ เหมือน all you can eat อะไรอย่างเงี้ย แต่บรรยากาศคือจีนแบบจีนมากๆอ่ะ ถ้าใครพาพ่อพาแม่มาน่าจะ happy ตะกี้คือกินแบบครบทุกเมนูแล้วอย่างละนิดอย่างละหน่อย ตอนแรกอะคิดว่าขนมจีบแต่ละอันอะมันจะรสชาติเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเมนกุ้งหมดเลย แต่พอจริงๆแล้วอย่างสมมติอันเนี้ย อย่างเป็นอันเนี้ยที่มันเป็นไข่กุ้งอะรสชาติมันจะไม่เหมือนอันอื่นตรงที่ว่ามันจะหวานไข่กุ้งกว่า ส่วนไอ้ตัวที่เป็นคาเวียร์เนี้ยมันก็จะมีความแบบเค็มๆนิดๆ ส่วนอันเนี้ยที่เป็นปลาหมึกมันก็จะเหมือนกินอาหารจีนแต่ไปกินที่ญี่ปุ่น งงๆว่าเพราะมันมีปลาหมึกอยู่ข้างบน ที่นี่อาหารจีนอร่อยมาก พวกของทอดทุกอย่างของทอดคือแบบคือดีมากๆ แล้วก็นี่ มี กุ้งไส้มะม่วง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อร่อยนะ มันจะแบบหวานๆแบบ มันเป็นของคาวกับของหวานที่กินด้วยกันแล้วอร่อย แต่หมดเนี่ยกินไม่หมดแน่นอน <laughs> เดี๋ยวไปกินต่อก่อนแบบพักเบรกมานั่งอัดให้ดูแบบ โอเค สูตรเด็ดคือกันเชียงปูผัดผงกะหรี่ นี่ มันเป็นเนื้อปูผสมเนื้อกุ้งอะ มากับกันเชียงอร่อยมาก คือแบบกินหมดไปแล้วถาดหนึ่งแต่ว่าสั่งเขาเพิ่ม ที่เด็ด นี่ เป็นสาคูส้มโอมะม่วง งงปะกินทุกอย่างคืองงมากแต่แบบอร่อยงง น้ำขิง ที่ถูกต้อง โอ้ ดี เป็นเหมือนแบบเจลลี่ว่านหางจระเข้อะไรอย่างเงี้ยกินแล้วอันเนี้ยสดชื่นแบบสดชื่นมาก แบบล้างทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ที่บอกทุเรียน บาย นี่แล้วก็หลังจากที่เราไปกินอาหารจีนเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นห้องใช่ป่ะแล้วก็มาอาบน้ำแล้วก็เนี่ยสภาพเตรียมตัวกลับบ้านพร้อมนอน ก็คือแบบที่นี่ทุกอย่างดีมาก service ดีมากโรงแรม5ดาวคือโรงแรม5ดาวจริงๆโรงแรม Swissotel ใครที่แบบไม่อยากไปไหนไกลอะไรเงี้ยก็มาอยู่พักคือตรงที่นี่ได้อยู่ตรงแบบรัชดาคนอาจจะติดภาพว่ารัชดามันแบบดูแย่ใช่ป่ะแต่ความจริงถ้าเราอยู่ในโรงแรมมันก็คือในโรงแรมเลยนะแล้วทุกอย่างมันก็ดีมากๆเฮ้ยไม่อยากกลับเลย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะ ลืมบอก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอะไรก็ได้ หรือคอมเมนต์บอกอะไรก็ได้ว่าแบบควรทำไม่ควรตรงไหนชอบไม่ชอบตรงไหนจะได้ปรับปรุงจะได้พัฒนาเนาะ ก็ บ๊ายบาย ไม่มีอะไรแล้วหน้าสดมาก